ป๊าด หูหนูแห้งแหม เต็มต้นเลยจ้านี่ ต้นนี้บ่ได้มายามโดนแล้ว อยู่ข้างถนนหนทางใหญ่นี่แหละจ้านี่ มื้อนี้มาซื้อของอยู่การ์เด้นเซ็นเตอร์อีกจ้า ก็เลยแวะมาเบิ่ง ก็มาพ้ออีหลีนี่ล่ะ บ่ได้มาแต่โดนแต่ดีแล้ว พุ้นน่ะ เก็บเอาโลดแล้ว แต่ดอกงามๆ ใหญ่ๆ รถก็แล่นกายไปกายมา ก็สิว่าแม่ใหญ่นี่เป็นผีบ้า เฮ็ดอิหยัง นั่งเฮ็ดหยังอยู่ข้างหนทาง สิว่าติเนาะ เก็บหยังก็สิว่าติ <laughs> ดกอีหลีจ้า ต้นนี้แหม เต็มต้นเลย มีแต่อยู่สูงๆ เอาบ่ถึงดอกจ้า เอาตั้งแต่อันที่อยู่ข้างล่างที่ยืดถึงนี่ล่ะ เหลียวบ่เห็นได้จั่งใดนี่ ว่าหั่น เหลียวไกล ยายแอ๋วหัวเถิกกะหมานแต่เห็ดหูหนู มื้อนี้จ้าแม่นเบิดเด้นี่ บ่น้อยเด้นี่ แต่ว่าแห้งแล้วเพิ่นเลยหลอดซื่อๆ เอ้า ทรงเปื่อยแท้ เบิ่งจ้า ต้นเดียวได้ตั้งหลาย ขนาดว่าแห้งๆ เด้นี่ เอาบ่ถึงแล้วพุ้นน่ะ หลายโพด เต็มอยู่จ้า น้อยๆ ก็หลาย พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วมาพ้อเห็ด เพิ่นเอิ้นภาษาฝรั่งว่าเห็ด poplar ว่าซั่นว่า ถ้าข้อยเอิ้นบ่ผิดเด้นี่ ข้อยจำบ่ได้ว่าคนไทยบ้านเฮาเพิ่นพากันเอิ้นว่าเห็ดโคนญี่ปุ่นบ่จ้านี่ ข้อยก็จำบ่ค่อยได้ปานใดจ้า ครั้งแรกเด้อพี่น้องนี่ ข้อยบ่เคยพ้อจักเทื่อ ข้อยลองมาย่างเบิ่งอยู่หม่องแถวต้น poplar หลายๆ อยู่ในเมืองนี่ล่ะ บ่ฮู้ว่า เฒ่าบ่เนี่ยหือ ข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อ กินได้เด้นี่ โอ้ คือแข็งๆ อยู่ว่ะ คือแข็งๆ อยู่พี่น้อง ลองเก็บไปกินเบิ่งแหน่เป็นหยังหือ ข้อยดึงเพิ่นแล้วว่าหั่นดอกหนึ่งสองดอก ดอกน้อยๆ อ่อนๆ กว่านี้บ่มีจั่งใดเนาะนี่เนาะ โอ้ย ข้อยก็บ่อยากทำลายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าบ่กินก็ได้ บ่เก็บไปกินก็ได้ ข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อดอกจ้า นี่ เดี๋ยวหาเบิ่งดอก ข้อยขอเบิ่งแหน่เด้อ จะว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเห็ดเอ้ย จะว่าข้อยเถาะ โอ้ หอมหอมพี่น้อง หอมดีว่ะ กินได้บ่เนี่ย หือ ดอกใหญ่ปานนี้แล้วว่ะ ข้อยสิฉีกเบิ่งก่อนจ้า พี่น้อง แล้วเบิ่งนำข้อย เป็นตากินได้อยู่จ้า บ่มีหนอนแหม หอมขนาด หรือว่าข้อยสิเก็บหือ เดี๋ยวข้อยสิย่างมาอีกจักหน่อยก่อน แต่ว่าขอโทษเด้อจ้าเห็ดจ๋า เดี๋ยวกลับมาอีก ถ้าบ่พ้อหม่องอื่นข้อยสิกลับมาเก็บเอาหมู่เจ้าอยู่ดึงแล้วก็ได้ พี่น้องจ๋า ข้อยสิเก็บเอาไปกิน ลองเบิ่ง ข้อยสิเอาอันที่ข้อยดึงเพิ่นแล้วนี่จ้า นี่ล่ะ สิเบิ่ง เดี๋ยวข้อยตัดขาเพิ่น เอ้า เป็นกอติ เอ้า เพิ่นคือเกิดเป็นกอจั่งซี้ละเบิ่ง โอ้ เบิ่งจ้า เบิ่ง เบิ่ง บ่เอาหมดดอกจ้าพี่น้อง ข้อยสิเอาเฉพาะอันที่ดึงขึ้นมาแล้วนี่ล่ะ อันนี้ทรงอ่อนๆ ดีจ้ะ สิเบิ่งดู เอาอันนี้พร้อม เดี๋ยวสิตัดขาถิ่มไว้นี่ แล้วเอาถุงมานำเด้ ถุงมาอยู่ ถุงมาใส่อยู่ มาช้อปปิ้ง มาหาซื้อของแล้วมาแวะเบิ่งเลยเนี่ยจ้า ตัดขาก่อนค่ะ นี่จ้าพี่น้อง ข้อยเก็บแล้วก็ตัดขาเพิ่นแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวก็สิย่างไปเบิ่งฝั่งทางนั้นเบิ่งจ้า นี่จ้าพี่น้อง ป่าต้น poplar ที่เพิ่นเอิ้นแหม <laughs> จักข้อยเอิ้นถูกเอิ้นผิดเด้อจ้านี่ มันอยู่ในเมืองจ้า ข้อยมาช้อปปิ้ง มาหาซื้อของอยู่ของกิน ค่ำแล้วเด้อนี่ 5 โมงกว่าแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้มืด ข้อยก็เลยมาแวะลองเบิ่ง ข้อยย่างไปบ่ฮอดพุ้นดอกจ้า มันไกล ข้อยสิได้คืนเมือบ้าน ข้อยสิย่างกลับจ้าบัดนี้ ไปหาเบิ่งทางกลับหามีอีก ที่จริงมาหาเห็ดมอเร็วเด้นี่ <laughs> ว่าสิมาเบิ่งเห็ดมอเร็วแหม แต่ว่ามาพ้อเห็ดอันนี้ก่อน มอเร็วบ่ทันได้พ้อจักดอกอยู่ น้องจ๋า บรรยากาศกำลังจะสิ 6 โมงแลงแล้ว ยายแอ๋วออกมาหาซื้อของอยู่ของกิน ของคนของลูกแมว ค่ำๆ ออกมาบ่าย 3 กว่า เตรียมมาแวะหาเบิ่งนำอันป่า poplar จุดพักพร้อมมาหาเบิ่งเห็ด หามีมอเร็วซั่น ก็บ่ได้มอเร็ว ก็มาได้เห็ด poplar หรือว่าเห็ดโคนญี่ปุ่นนี่ล่ะจ้า ถ้าเอิ้นบ่ผิดเด้อนี่ ถ้าผิดก็ขอโทษเด้อจ้า จักสิได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดคลิป อย่างหนึ่งก็สิตื่มกันกับที่ไปอันการ์เด้นเซ็นเตอร์ตะเวนนะจ้า ไปพ้อเห็ดหูหนูแห้งเก็บได้หน่อยหนึ่งอยู่จ้า ถ้าบ่ตื่มกัน ถ้าบ่เฮ็ดคลิปก็จ่งไว้ตื่มกันกับเทื่อหน้า บ่ซั้นก็สิบ่เฮ็ด <laughs> มันสิมาล่องกองแกง บัดนี้ยายแอ๋วก็สิเมือบ้านละจ้า